พระเจ้าห้าพระองค์ วัดราชโยธา รับมั้ยครับ
เล่นนะจริงๆเดี๋ยวอธิบายฟัง วัดบึงพญาสุเรนเนี่ย เป็นพระที่วัดราชโยธา
ไม่ใช่วัด
อ๋อโอเคขอโทษ เหมือนกันเหมือนกันจริงๆแล้วเหมือนกันนะผมพามรู้ไหม หลวงปู่ทองเนี่ยท่านก็สร้างกู่วัดบึงพญาสุเรนด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นหลวงปู่ทองที่สร้างเนื้อดินเนี่ยกับเอ่อ กับเนื้อผง ใบเขาเรียกอะไรนะนาต้อยหินใบมีดโกนใช่ไหม
หินลับมีดโกน
หินลับมีดโกนนะก็เป็นเนื้อออกเขียวๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อในสองส่วนตรงนี้เหมือนกันท่านทำเนื้อดินเนี่ยเป็นพระเจ้าห้าพระองค์ก็มีเล่นนะครับนิยมเหมือนกันแล้วท่านก็ทำเนื้อผงหินลับมีดโกนเนี่ยนะครับเหมือนกันมีพระเจ้าห้าพระองค์ทั้งคู่ทั้งคู่นะครับเนาะนะครับเล่นครับนิยมนะครับเนาะ
เนื้อเขียวเขียวอ่า
จริงๆก็นิยมทุกพิมพ์นะ เป็นพระที่ดีมากนะแล้วก็ถูกมากด้วย สำหรับผมผมก็ ชอบอ่ะนะพระเก่าๆราคาไม่แพงเนี่ย